ผมวันนี้มาส่งของทางบึงกาฬครับผมภูลังกาครับมาเที่ยวน้ำตกน้ำตกกินรีครับนี่ครับ น้ำตกกินรีช่างจ่อยไปเดี๋ยวผมพาไปเบื้องข้างในครับผม ครับ อืม นี่วะโอ้พาช่างจ่อยเที่ยวมื้อนี้ พาช่างจ่อยเที่ยวน้ำตกกินรีหนึ่งวันครับ นี่ครับ อ๋อแคมปิ้งนอนนี่เป็นยังไงห้องไหมฮะ
เชียงใหม่
ช่างจ่อย แคมปิ้งนอนนี่ปะ
นอนดีแล้วบรรยากาศดี
บรรยากาศดีเห็นปะโอ้ย ไอ้พี่น้อง นี่ มีพระอภัยมณีด้วยครับ แม่นบ่ล่ะ <laughs> ดูครับเดี๋ยวผมซูมให้ไกลครับนี่ครับ มาพระท่านพี่น้องเพิ่นปิดแล้วครับเปิดหนึ่งโมง ถึงบ่ายสามครึ่งครับผมปิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> มาส่งของครับปิดแล้วครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมพามาเบิ่งใหม่ครับผมแต่ว่าเสียงน้ำตกแห้งๆครับผม นะครับ เบิ่งวิวรอบข้าง สวยงามมากครับผม ครับ รอบหน้าเจอกันใหม่ครับมาตรฐาน ไปทางจ้อยกางเต็นท์เฮา